ด้วยความตั้งใจของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะที่ต้องการยกระดับความปลอดภัยให้กับประชาชน โดยเฉพาะการควบคุมปัญหาเรื่องของอาชญากรรม สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชน Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ จึงเกิดขึ้น แต่ว่าจะมีที่มาที่ไปอย่างไรนั้นนะคะ วันนี้นักวิจัยในโครงการมีคำตอบค่ะ
ความเป็นมาของโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะฮะ มันก็เริ่มต้นจากที่ว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสมัยนั้นนะฮะท่านพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขเนี่ย ท่านได้มอบหมายให้กับท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่ปรึกษาสบเก้าณเวลานั้น นะฮะว่าให้ไปทำโครงการเกี่ยวกับการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจริงๆ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นโครงการเพราะว่าองค์ความรู้มันมี นะแต่ถ้าเราพัฒนาอะไรเนี่ย มันอาจจะยังไม่พร้อมนะครับที่จะนำไปใช้ทั้งประเทศ มันต้องมี Pilot Project ก่อน ท่านก็ไปของบประมาณการวิจัย นะฮะจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติมาเป็นโครงการนำร่องสามสถานีตำรวจก่อนนั่นคือตัวที่หนึ่งที่เราได้งบประมาณจากนอกหน่วยที่เหลือเนี่ยเรายังทำโครงการ Pilot Project เนี่ยอีกสิบสองสถานีตำรวจแต่ใช้ความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับก็เลยกลายเป็น Pilot Project สิบห้า สถานีตำรวจในเฟสที่หนึ่งนะฮะองค์ความรู้ดั้งเดิมของของงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเนี่ยเรามีแล้ว เรามีแนวทางการขับเคลื่อนงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมที่เป็นรูปธรรมแล้วสิ่งที่สองก็คือต้องเอาเทคโนโลยีมาช่วย เทคโนโลยีที่มาช่วยเนี่ยนะครับจะต้องตอบโจทย์อะไรก็ต้องตอบโจทย์ว่าเราจะวัดอะไรเราต้องวัดตัวชี้วัดที่เป็นสากลตัวชี้วัดสากลที่ว่าก็คือ วิสปี้ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดตำรวจโลกหนึ่งคือระดับความหวาดกลัวภัยอาชญากรรมของพี่น้องประชาชน จะต้องไม่เกินร้อยละสี่สิบ ตัวชี้วัดที่สองคือ ระดับความพึงพอใจ และความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้จะต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบซึ่งตัวชี้วัดนี้เนี่ย ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยใช้อยู่แล้วแต่ยังไม่เข้มข้นถึงระดับพื้นที่ เมื่อเป็นโครงการนี้เราเราตอบโจทย์นี้เสร็จแล้วเนี่ยแล้วเทคโนโลยีที่ใช้เนี่ย นะครับเราก็ผนวกกับแนวคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ซึ่งในประเภทของ Smart City เนี่ยการเป็นเมืองอัจฉริยะด้านความปลอดภัยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเภทย่อยของ Smart City อยู่แล้วจึงกลายเป็น Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ คือโครงการพื้นที่ปลอดภัยอัจฉริยะขึ้นโครงการนี้จะผนวก เทคโนโลยีแล้วก็องค์ความรู้ทั้งการประเมินทั้งองค์ความรู้ด้านเมืองอัจฉริยะ เข้าด้วยกันผนวกเข้ากับแนวทางการขับเคลื่อนงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมดั้งเดิมซึ่งเป็นองค์ความรู้หลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วนั่นเป็นที่มาที่ไปทั้งหมด
นั่นก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นของโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ นะคะ ปัจจุบันเราคงได้เห็นติดตั้งตามจุดสำคัญ หรือว่าจุดล่อแหลมหลาย ๆ แห่งค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะ ที่ช่วยลดความหวาดระแวงให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีค่ะ